ยังพบเสาไฟฟ้าและอุปกรณ์โซลาร์เซลล์ในโครงการเสาไฟฟ้าส่องสว่างพลังงานแสงอาทิตย์ในจังหวัดนครศรีธรรมราชวงเงินเกือบ สองร้อย ล้านบาทถูกขโมยอย่างต่อเนื่องนะคะจากที่ติดตั้งเอาไว้ในโครงการนี้มีสักประมาณ สองพัน ต้นตอนนี้อุปกรณ์และเสาไฟสูญหายเสียหายไปแล้วกว่า ห้าร้อย ต้นล่าสุดพบเพิ่มอีกถนนริมทะเลในอำเภอท่าศาลาค่ะ เสาไฟฟ้าส่องสว่างโครงการพลังงานแสงอาทิตย์หรือโซลาร์เซลล์ที่ติดตั้งบนถนนริมทะเลบ้านท่าสูงบนบ้านบ่อนนตำบลท่าศาลาอำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชบางส่วนถูกขโมยไปเหลือเพียงฐานปูนซีเมนต์ค่ะและในตู้เก็บแบตเตอรี่บนเสาไฟฟ้าพบแบตเตอรี่ถูกขโมยไปจนเกลี้ยงข้างบนกลายเป็นที่ทำรังของนก ชาวบ้านบอกว่าเสาไฟฟ้าส่องสว่างโซลาร์เซลล์ที่ติดตั้งบนถนนเส้นนี้มีประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ต้น ตอนที่ติดตั้งใหม่ๆก็ให้แสงสว่างกับชาวบ้านได้ดีแต่พอใช้งานไปไม่กี่วันชำรุดแล้วก็ไม่มีการซ่อมแซมจนถึงปัจจุบัน ส่วนอุปกรณ์ต่างๆพบว่าถูกขโมยและสูญหายไปนานแล้วค่ะทั้งเสาไฟฟ้าและแบตเตอรี่ในตู้เก็บที่ติดตั้งบนเสาไฟและไม่เคยมีหน่วยงานใดเข้ามาตรวจสอบค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะทีมข่าวก็ยังพบว่าเสาไฟฟ้าและอุปกรณ์ที่ติดตั้งริมถนนทางหลวงชนบทสายนสสี่ศูนย์สามเจ็ดเส้นทางระหว่างแยกสารพัดช่างตำบลปากพูนไปจนถึงสะพานท่าซักตำบลปากนครจำนวนห้าร้อยต้นถูกขโมยอุปกรณ์เสาไฟหายไปไม่ต่ำกว่าสามร้อยต้นนะคะ ส่วนที่ถนนสายสิรินครอุทิศที่ติดตั้งเสาไฟเก้าสิบแปดต้นก็ถูกขโมยทั้งเสาไฟและอุปกรณ์หายไปจำนวนหกสิบต้นค่ะ
ก่อนหน้านี้ ThaiPBS สอบถามไปยังตำรวจภูธรเมืองนครศรีธรรมราชเรื่องการติดตามกลุ่มผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีก็ได้รับคำตอบว่ายังไม่มีหน่วยงานใดเข้ามาแจ้งความจึงยังไม่มีคดีพอสอบถามไปยังจังหวัดเจ้าของโครงการก็ได้ข้อมูลว่าเรื่องอยู่ในปปช.ภาคแปดนะคะสำหรับโครงการเสาไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์เป็นโครงการของจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะใช้งบอุดหนุนจากรัฐบาลปี สองพันห้าร้อยหกสิบ และติดตั้งเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด บนถนน ยี่สิบสอง สายจำนวน สองพัน ต้นวงเงินงบประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ล้านบาทนะคะมูลค่าเสาไฟฟ้าต้นละ หกหมื่นห้าพัน บาทหลังใช้ได้เพียง สอง ปีเศษเสื่อมสภาพค่ะใช้การไม่ได้และกรมสอบสวนคดีพิเศษเคยสอบสวนความผิดปกติของการจัดซื้อจัดจ้างการกำหนดราคาและการใช้ช่องว่างของระเบียบราชการในการกำหนดสเปคต่อมาก็ส่งสำนวนกลับให้ปปช.ดำเนินการแต่ยังไม่มีความคืบหน้าจนถึงปัจจุบัน
คืนพอรถมามันก็งบรถมามันก็